เจ้าแม่กวนอิม หรือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและความกรุณาในพุทธศาสนามหายาน อีกทั้งยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเชื่อของพระองค์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาต่อผู้คนทั่วโลก และเรื่องราวดังต่อไปนี้เป็นหกเรื่องราวของความศรัทธาและปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าแม่กวนอิม หนึ่ง ตำนานของเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน อย่างที่เรารู้กันดีว่าตำนานของเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านนั้นมีหลายตำนานมาก แต่ชาวจีนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมและเทพเจ้าตามความเชื่อของนิกายมหายาน เรื่องราวเหล่านี้เป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ในรูปแบบของมนุษย์ ซึ่งมีตำนานต้นกำเนิดมาจากราชวงศ์โจว ตำนานเหล่านี้ได้รับการกล่าวขานและพัฒนาขึ้นมาในยุคหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราชวงศ์ถัง ซึ่งเป็นช่วงที่พุทธศาสนาได้รับความนิยมมากในเฉพาะจีน ตำนานของเจ้าหญิงเมียวซ่านมีรากฐานมาจากนิทานพื้นบ้านในยุคนั้น แต่ไม่มีการบันทึกไว้อย่างชัดเจน จนมาถึงราชวงศ์ถัง เรื่องราวของเจ้าหญิงเมียวซ่านในฐานะต้นกำเนิดของเจ้าแม่กวนอิม เริ่มถูกเล่าขานกันอย่างแพร่หลาย และมีการเขียนบันทึกในเอกสารพุทธศาสนา โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และเรื่องราวเหล่านี้ได้รับการขยายและปรับเปลี่ยน โดยมีการเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตเรื่องราวของเธอและความเสียสละ การบำเพ็ญเพียรที่เชื่อมโยงกับปาฏิหาริย์ต่างๆ เจ้าแม่กวนอิมเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและความกรุณาในพุทธศาสนามหายาน และยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความสะท้อนถึงความกตัญญู ความศรัทธาของคนทั่วโลก และเรื่องราวความศรัทธาของคนทั่วโลกเกี่ยวกับตำนานของเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน ยังคงขยายแผ่ไปทั่วโลก เพราะพระองค์ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความกรุณาอันไม่มีที่สิ้นสุด สอง ตำนานเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือ เมื่อศาสนาพุทธมหายานได้เข้าสู่ประเทศจีนในช่วงแรกในสมัยราชวงศ์ถัง และในช่วงยุคนั้น รูปเคารพของพระอวโลกิเตศวรยังคงเป็นรูปของบุรุษตามในแบบพุทธศิลป์ของประเทศอินเดีย แต่หากในกาลเวลาต่อมา ช่างชาวจีนได้คิดค้นและสร้างรูปปั้นเป็นแบบสตรี